สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป RANDOM ในหัวข้อที่ว่าการวางตัวของคุณในสายตาของเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานของบุคคลที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือมาชมคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเรามาขอดูพลังงานกันก่อนเลยนะ พลังงานของคุณนะคะได้Six of Cups นะคะในตรงนี้เนาะ Six of Cups บ่งบอกถึงชาวธาตุน้ำนะคะ หรือชาวราศีพิจิก ชาววันอาทิตย์ได้นะคะในตรงนี้เนาะเราก็เป็นKnight of Swords นะคะเป็นชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะชาวราศีกันนะคะ แล้วก็ เป็น Knight of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงชาวราศีกันวันศุกร์ได้นะคะ แล้วก็ The Death นะคะ The Death ในตรงนี้ชาวราศีพิจิกหรือวันอาทิตย์ได้นะคะในตรงนี้เนาะ ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่ บุคคลที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือชมคลิปนี้นะคะบ่งบอกถึงความ ใจดี นะคะ แล้วก็มีความเมตตา มีความเข้าใจ มีความเข้าถึง ก็คือมีความใจเย็นอยู่ในตัวแล้วก็มีความพยายาม มีความเข้าใจมีการที่เหมือนกับ คอยเรียนรู้ คอยเข้าถึง ปรับความเข้าใจ กับผู้คนหรือเข้าใจความเป็นบุคคลหรือผู้คนเป็นอย่างดีในตรงนี้นะคะ และผู้คนส่วนใหญ่จะรักแล้วก็ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกไว้วางใจ และบุคคลที่เข้ามาชมคลิปนี้นั้นก็จะมีความรู้สึก ที่ต้องการหรืออยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือในตัวตนของคุณนั้นมักจะมีเรื่องราวให้ก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และทำให้ ตัวคุณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงและก็มีความพึงพอใจ คุณอาจจะทำงานอยู่ในสายของโซเชียลหรืออาจจะทำงานอยู่ในสายครูหรือบุคคลที่คอยสอนให้คำปรึกษาชี้แนะนำทาง หรือ เป็นการสื่อสารเป็นการต่อยอด เป็นการให้กำลังใจแบบนี้เป็นได้นะคะ หรือเป็นข้าราชการเป็นตำรวจคอยช่วยเหลือในตรงนี้เป็นได้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนี้เป็นใครนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นThe Temperance นะคะเป็นชาวราศีธนูนะคะหรือชาววันเสาร์ได้นะคะเขาคนนี้นะคะ แล้วก็Seven of Swords นะคะ Seven of Swords ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีกุมวันจันทร์นะคะแล้วก็ได้Nine of Cups นะคะ Nine of Cups บ่งบอกถึงชาวราศีมีนวันพฤหัสได้นะคะ ในตรงนี้ แล้วก็Ace of Wands นะคะ Ace of Wands ราศีธนูวันพุธนะคะ หรือชาววันพุธได้นะเราแยกกันนะคะก็คือราศีกับวันในตรงนี้เนาะ แล้วก็Four of Swords นะคะ Four of Swords ชาวราศีตุลหรือวันพฤหัสนะในตรงนี้นะคะบางทีพี่อาจจะพูดติดกันในตรงนี้เราก็แยกกันเอาเองนะว่าเราราศีนี้ วันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Strength นะคะชาวราศีสิงห์ได้นะในตรงนี้นะคะ นะในตรงนี้นะคะคนคนนี้นะคะคนที่คุณนั้นกำลังจะมาดูแล้วก็กำลังจะมาแบบ อ่านใจเขาว่าเขานั้นมองเราอย่างไรเขารู้สึกยังไงกับเราในตรงนี้นะคะก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า โอเคแหละเขามองว่าเราดีนะคะมองว่าเราดีระดับหนึ่งมองว่าเรานั้นเป็นบุคคลที่ ใจดีใจเย็นเข้าใจเขาเราก็คอยให้คำแนะนำคอยให้การปรึกษาให้กับเขาหรือคอยเอาอกเอาใจเขาคอยดูแล support เขาแล้วก็คอยผลักดันทำให้เขานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหรือตัวเขาเองเห็นว่าตัวตนของคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอยู่ตลอดเวลาในตรงนี้นั่นเอง นะคะเขาก็เลยมีความพึงพอใจในตัวตนของคุณและเห็นว่าคุณนั้นเป็นคนเก่ง เป็นคนใจเย็นเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งหรือเปรียบเสมือนครูคนหนึ่งในตรงนี้นะคะความรู้สึกของเขาที่เขามีให้ต่อคุณเป็นแบบนี้เขามีความไว้วางใจต่อคุณและส่วนตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วเขามาเจอคุณใจเย็นในตรงนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา นะคะแล้วเขาก็มีความกังวลไม่แน่ใจไม่มั่นใจคุณก็มี วิชาความรู้หรือมีความเข้าอกเข้าใจในการที่จะให้คำปรึกษาหรือชี้แนะนำทางทำให้เขานั้นมีความ สามารถในการที่จะไปต่อหรือมั่นใจได้หรือมีความพึงพอใจ ในส่วนที่เขานั้นอาจจะกระทำในตรงนี้นะคะ ก็คือเขาคนนี้อาจจะเป็นบุคคลที่หนึ่งแหละไม่ค่อยพูดนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารแต่ถ้าหากได้สื่อสารแล้วในตรงนี้จำต้องพิจารณาเลยว่าจะต้องมีเหตุใดในตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะคนคนนี้จะพูดเฉพาะคนที่เขานั้น ไว้ใจ หรือพึงพอใจเท่านั้น เขาจะไม่พูดกับใครหรือให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือทั่วไปในตรงนี้เกิดขึ้นแน่นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้เขาจะ รู้สึกพิเศษกับคุณ รู้สึกพิเศษ รู้สึกพึงพอใจ รู้สึกเหมือนกับคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาขาดไม่ได้ ถ้าหากเขานั้นทำงานอยู่ ถ้าหากเป็นไปได้ให้คุณนั้นอยู่ข้างๆเขา ไปนั่งข้างๆเขา เขาแค่นั้นเองนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดบอกสอนหรือเตือนหรือทำอะไร แค่คุณไปนั่ง แค่มีคุณนะคะ แค่มีคุณอยู่ในห้อง แค่มีคุณอยู่ข้างๆ แค่คุณนั่งอาจจะนั่งเล่นเกม นั่งเล่นโซเชียลหรือทำอะไรก็ได้ แต่อยู่ในบริเวณที่เขามองเห็นในตรงนี้ อยู่ใกล้ๆเขาอยู่ข้างเขา เขาพึงพอใจแล้วค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีที่เขาสื่อขึ้นมาในตรงนี้ เขา เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ อยากมีคุณอยู่เคียงข้าง อยากมีคุณอยู่ แบบอย่างใกล้ชิดเลยในตรงนี้นะคะ ไม่อยากให้ห่างไปไหน ไม่อยากจะให้ละสายตาประมาณอารมณ์นี้นั่นเองนะ แต่เพียงแค่ว่าเขานั้นอาจจะไม่บอกไม่พูดไม่สื่อ แล้วก็ไม่มีการกล่าวออกมาในตรงนี้เกิดขึ้นเนาะ ไม่มีการสื่อสาร เขาอาจจะมีความรู้สึกแต่ว่าเก็บไว้ภายในใจนิ่ง แต่เราอาจจะรับรู้หรือสื่อถึงการกระทำของเขาได้ ดูจากการกระทำของเขาเราอาจจะรู้ได้ในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในการวางตัวของเราในตรงนี้เขามีความเกรงใจเรานะคะ เปรียบเสมือนเรานั้นอาจจะหนึ่งแหละ เราอาจจะเป็นครูเขาหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา แล้วก็ มีเหมือนเป็นเรื่องของบุญคุณเข้ามาแทรกในตรงนี้ 2อาจจะมีอายุที่มากกว่าในตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีความเกรงใจมีความเหมือนกับ ทำอะไรก็รักษาน้ำใจทำอะไรในตรงนี้ก็เกรงใจกลัวว่าคุณนั้นจะเสียใจจะทำร้ายจิตใจคุณอะไรในตรงนี้เขาจะนึกถึงใจคุณเขาจะคำนึงถึงความรู้สึกของคุณมาเป็นอันดับแรก หรือมาก่อนในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้การวางตัวของคุณทำให้เขานั้นมีความรู้สึกมั่นใจปลอดภัยอบอุ่นใจ แล้วก็มีความเกรงใจให้กับคุณนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ